นี่ค่ะป้า นี่ ป้าใส่สูทตัวนี้นะคะ แล้วก็นั่งทำงานโต๊ะแจงเลยนะคะ วันนี้ป้าต้องเป็นผู้จัดการหนึ่งวันค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีน้องพนักงานใหม่นะคะ มารายงานตัว ป้าพาน้องเข้าไปแนะนำนะคะ ว่าแผนกไหนอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนแค่นั้นนะคะ
อืมคุณแจงคะ ป้าเป็นแค่แม่บ้านอ่ะป้าเป็นผู้จัดการได้ยังไงล่ะคะ
ได้สิคะ ป้าทำงานที่เนี่ยมาสามสิบกว่าปีแล้ว ป้ารู้ทุกอย่างในนี้ ป้านั่นแหละค่ะ เหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการที่สุดแล้ว
คุณแจงป้าว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ มันไม่ดีหรอก
ดีสิคะ เฮ้ย น้องมาแล้วค่ะป้า ป้ารีบนั่งเร็วป้านั่งนั่งเลยค่ะ นั่งนั่งนั่ง นั่งค่ะ นั่งนี่นะคะ เดี๋ยวแจงไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะคะคุณแจงคุณแจง คุณแจง เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ ขออนุญาตนั่งนะคะ
บี บีลูกมาสมัครงานที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว
หนูมาสมัครงานที่นี่ได้สักพักแล้วค่ะ อืม ว่าแต่ แม่เป็นถึงผู้จัดการอะ ทำไมเอาแต่พูดว่ากลัวลูกอาย แล้วก็ไม่อยากให้หนูมาหาที่นี่ล่ะคะแม่
เออแม่ เออบี แม่ว่าลูกอย่ามาทำงานที่นี่เลยนะลูกนะ ลูกไปทำงานกับพ่อเขาเถอะ บริษัทพ่อใหญ่โตกว่าที่นี่เยอะเลยลูก ลูกอะไม่ต้องมาทำงานตำแหน่งเล็กๆที่นี่หรอกนะลูกนะ นะลูก
แม่คะ ที่หนูมาทำงานที่เนี่ย หนูไม่ได้คิดเรื่องเงิน หรือว่าตำแหน่งอะไรเลยนะคะแม่ แต่ว่าหนูอะ อยากมาอยู่ใกล้แม่มากกว่าค่ะ
ผู้จัดการคะ
คุณแจง
ได้เวลาพาน้องพนักงานคนใหม่ค่ะ ไปดูแผนกต่างๆแล้วค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณสายฝน
สวัสดีค่ะ
คุณสายฝนคะ ไปกันเถอะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสายฝน
สวัสดีค่ะ
บี มาทำงานที่นี่แล้วเหรอ
อืมใช่จ้ะ
เดี๋ยวเจอกันที่ห้องทำงานนะ
คุณสายฝนคะ เดี๋ยวเราพาน้องบีไปตึกนู้นกันดีกว่าค่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องไปส่งบีก็ได้นะคะเดี๋ยวบีไปกับแจมก็ได้ค่ะ ยังไงต้องขอบคุณมากนะคะที่มาส่งขอบคุณค่ะ
แจม พี่ฝากด้วยนะ
ได้ค่ะพี่แจง ผู้จัดการไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวแจมช่วยดูแลให้เองค่ะ
งั้นเดี๋ยวยังไงบีขอตัวก่อนนะคะขอตัวก่อนนะคะ
จ้า
คุณแจงคะ แล้วทีเนี้ยจะทำยังไงล่ะคะ พนักงานใหม่เป็นลูกสาวป้าค่ะ
เจงรู้ค่ะว่าพนักงานใหม่เป็นลูกสาวป้า
คุณแจงรู้ คุณแจงรู้แล้วทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ
ก็เพราะแจงรู้นะสิคะวันนี้แจงถึงให้ป้าเป็นผู้จัดการ
อืมคุณแจง คุณแจงก็รู้อะว่าจริงๆแล้วอะป้าเป็นแค่แม่บ้านไร้การศึกษา แล้วคุณแจงก็ยังให้ลูกสาวป้ามาทำงาน แล้วยังให้ป้าเป็นผู้จัดการอีกอะคุณแจง
ป้าคะ แจงอยากให้ป้ากับลูกอะได้เจอกันค่ะ
บี ว่าไงอะลูก
แม่คะ เมื่อไหร่แม่จะให้หนูไปหาแม่สักทีล่ะคะหนูอยากเจอแม่นะ
บี ลูกอย่ามาหาแม่เลยลูก แม่ จะทำให้ลูกอายเขาเปล่าๆลูกอะอยู่กับพ่อดีแล้ว คุณพ่อกับแม่ใหญ่อะ เขาก็ดูแลลูกดีไม่ใช่เหรอลูก
ก็ดีอะค่ะแม่ แม่ใหญ่เขาก็รักหนูนะคะดูแลหนูดีมากด้วย แต่ว่า หนูคิดถึงแม่นี่นะ ตั้งแต่เด็กอะเราได้แค่คุยกัน ทำไมอะคะแม่ทำไมแม่ไม่ยอมให้หนูเจอแม่สักทีอะ เอ่อแม่คะ หนูไปหาแม่ที่ทำงานได้นะคะ
เฮ้ยไม่ได้นะลูก ไม่ได้นะลูก มาหาแม่ไม่ได้นะลูก
ทำไมอะคะแม่
เออ งานแม่ยุ่งมากเลยอะลูก อ่ะแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะลูกนะ บี แม่ขอโทษนะลูก แม่ไม่อยากให้ลูกอะ เป็นลูกแม่บ้านอย่างแม่
แจงรู้นะคะว่าป้าเองอ่ะก็อยากเจอลูกเหมือนกัน จะได้เจอกันแล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันยังไงล่ะคะ
คุณแจงคะ แต่วันหนึ่งอะ ลูกสาวป้าก็คงต้องรู้ความจริง ว่าป้าไม่ได้เป็นผู้จัดการ ป้าเป็นแค่แม่บ้านทำความสะอาดนะคะคุณแจง
ป้าคะ ความจริงอ่ะมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายแบบที่ป้าคิดก็ได้นะคะ วันนี้ป้ารับหน้าที่เป็นผู้จัดการนะคะ ป้าทำหน้าที่เนี้ยให้เต็มที่นะคะ สู้ๆค่ะ
เดี๋ยวนะคะคุณแจงคุณแจง
นี่ ตรงนู้นโต๊ะแกนะ
ตอนนี้เนาะ ขอบใจจ้า อืมได้นั่งทำงานใกล้กันด้วยอ่ะ
บีฉันดีใจจังเลยอะที่ได้ทำงานร่วมกับแกด้วย อืม ว่าแต่คุณหนูลูกประธานบริษัทใหญ่อย่างแกอะทำไมถึงอยากทำงานที่นี่มากนักอะ
อ๋อ ฉันน่ะเหรอ ฉัน อยากมาทำงานใกล้แม่ของฉันน่ะ
นี่ แกรู้มานานแล้วเหรอว่า แม่แกทำงานที่นี่อ่ะ
อืม
เฮ้ย ถ้างั้น แกก็รู้แล้วสิว่า แม่แกไม่ได้เป็น
รู้แล้ว รู้มานานแล้วด้วย ฉันรู้มานานแล้วว่าแม่ของฉันน่ะ ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่
สวยแล้วเรา
เออแจม งั้นเดี๋ยวฉันมานะแป๊บนึง
เออเออ อืมตามสบายเลย
ป้าคะ เดี๋ยวป้านั่งที่โต๊ะทำงานใจเลยนะคะ วันนี้ไม่มีเอกสารเลย ผู้จัดการคะ คือ มีเอกสารต้องเซ็นนะคะ ไปกันเถอะค่ะ
เออคุณแจงคะ ความจริงแล้วคุณแจงไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้นะคะ คือบีรู้ความจริงหมดแล้วค่ะ ว่าแม่ของบีอะทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่
บี ลูกรู้เหรอเนี่ย
คุณบีรู้แล้วเหรอคะ
ขออนุญาตครับคุณแจง คุณแจงครับทุกอย่างพร้อมแล้วครับ
ไปงั้นไปเลย
ครับผมเชิญครับ
Happy birthday to you.
Happy Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะครับ เป่าเค้กก่อนเร็วเป่าเค้กก่อนเร็ว
อ่าเป่าเค้กหน่อยค่ะ
ป้าสร้อยขอบคุณคุณคุณทั้งหลายนะ ที่จำวันเกิดป้าได้อะ
อืมป้า ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะคะ ก็ป้าดูแลพวกเราทุกคนอย่างกับลูกขนาดนี้จะจำวันเกิดแม่ไม่ได้ยังไง
ใช่แล้วครับ
ป้าสร้อยขอบคุณมากจริงๆ
มาค่ะ ถ่ายรูปกายถ่ายรูปดีกว่าเร็ว
ถ่ายรูปกันดีกว่านี่เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนี่ของขวัญครับป้า นี่เดี๋ยวกันถ่ายรูปให้นะ
กายถ่ายรูปหน่อยเร็ว
นี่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 ถ่ายรูปรวมดีกว่า สุขสันต์วันเกิดนะครับแป๊บชี่แป๊บชี่เร็ว เออยิ้มนะครับ เออยิ้มนะครับเฮ้ยแจมแจมรูปเร็วแจมแก นี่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 สวยไหม
อุ้ยโอ้ยรอบนี้แหละสวยแกโพสเลยนะแท็กฉันด้วย
โอเค
โอเค แท็กฉันมาด้วยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉัน
แม่นี่ นี่ แม่ทำงานที่เดียวกับแจมเหร หรอ
บี แม่ขอโทษนะลูกที่แม่โกหกลูกแล้วทำแบบนี้อ่ะ
พวกเราก็ขอโทษนะคะ จริงๆแล้วอ่ะพวกเราไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวงเลย แต่พี่อ่ะ อยากให้ป้ากับคุณบีอ่ะ ได้เจอกันค่ะ
คุณแจงคะ คุณแจงไม่ต้องขอโทษบีหรอกนะคะ บีต่างหากล่ะค่ะที่ต้องขอบคุณทุกคน ที่รักแล้วก็ใส่ใจแม่ของบีขนาดนี้ จริงๆแล้วอ่ะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าแม่ของบีอ่ะ จะเป็นใคร ทำอาชีพอะไร แม่ ก็คือแม่ผู้ให้กำเนิดของบีนะคะ
บี อย่าทำแบบนี้นะลูก
แม่ หนูรักแม่นะคะแม่
แม่ก็รักหนูนะ รักที่สุดในโลกเลยลูก
นี่เจมส์เห็นธุรกิจที่เราทำตรงเนี้ยฉันว่าโอเคเลยนะตอนเนี้ย
อืม
เนี่ยแกดูสิแนวโน้มทางการตลาดตรงเนี้ยพุ่งปรี๊ดสูงเลยนะ
อ่ะฮะ
ฉันว่าเรามาถูกทางแล้วล่ะแก
ดีเลยดีเลย
อืม จากข้อมูลตรงนี้นะ เออได้ได้แกอ่ะ
น้ำผลไม้ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะป้า
ของคุณแจง ของคุณไกด์ค่ะ
ขอบคุณครับขออนุญาตนะจ๊ะเจมส์ขอโทษนะจ๊ะ
ขอโทษนะคะ นี่ของหนูบีค่ะ
โอ้ย ขอบคุณมากนะคะแม่ แม่น่ารักที่สุดเลยอะ
แหมเบ แกนี่มาแย่งความรักจากพวกฉันสองคนเลยไง นี่ แม่สร้อยอ่ะก็เปรียบเสมือนแม่ของพวกฉันสองคนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
นะแม่เนาะ
แม่จะมา
อะไร
อย่าใจ
อะ
อย่านะคะ เนื้อตัวป้าสกปรก
ไม่หรอกค่ะแม่
แล้วบ่ายเนี้ย ป้ามีผลไม้เป็นของว่างนะคะ ไม่ต้องกินขนมกัน ไม่งั้นจะอ้วน
น่ารักที่สุดเลยคุณแม่ คุณน้อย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 
ไก่แกอย่าแย่งฉันสิ
โอ้ยนี่แม่ฉันเหมือนกันนะแกอืม
แกแกอย่าแย่งสิ แม่พวกเราทั้งนั้นแหละเนาะ เป็นแม่พวกเราทั้งหมดเลย